สวัสดีค่ะพอๆกับหมิงแดงคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พาพี่พาน้องมาเลาะไต่เฮ็ดคือเก่าค่ะยามคืนเนาะมาค่ะเอาปลามาเหลืองดูแดงพอละค่ะพี่น้อง เป็นละโงกเหลืองค่ะ
ละโงกเหลืองครับ ครับ
จุ่มสวยๆเนาะ
ครับผม
เปิด กำลัง นี่จ้ะ
ไปครับไปลุ้นไปชมกันครับมื้อนี้
หมานบ่เนาะพี่น้องมันหมานเด้อ
สิมานคือเมื่อคืนบ่ เมื่อคืนกับพ่อได้อยู่พี่น้องวันนี้มาลองไหมครับ ไป ตามลุ้นตามชมกันคือเก่าครับ วันนี้ <coughs> เมื่อคืนฝนเกือบตกเนาะ
อืม
แต่มื้อนี้บ่มีฝนครับมื้อนี้
มัน
แมน
วางเลย
ไปครับ
เห็ดไข่ค่ะ ทั้งพี่อีกจ้ะ
ดอกงามเนาะ
แม่นจ้ะเพิ่นบ่ถือฝน
ตัวนี้ แม่นเมื่อคืนฝนตกดอกมุนมัด
นี่จ้ะ งามเลย จ้ะ
พี่น้อง
เป็นละหมาจ้ะ
เห็ดน้ำมากครับ
งามเลย
ดอกงามเลยพี่น้อง ดอกตูม มาเก็บเลยตัวนี้ นี่ครับ ย่างเข้ามาว่าแต่เห็ดปวกแดงบ่แม่นพี่น้อง
เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากเป็นหมู่เลยครับ
จุ่มมัน แม่น
อืม
อืม
เก็บเลยครับ อืมเก็บเลย
อืม อืม
นี่เห็นเลย
อืมเป็นกำลังจุ่มๆเนาะ
เมียนกำลังงามเลยพี่น้อง ตัวนี้เด้
ไผ
นี่แตกๆนี่ไม่ฮักใส่ยัง
บ่ดอก
เอา
มันเป็นเชื้อ
ไปครับ นี่ปะ
ไหมฮักใส่เพิ่น
กำลังงามเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปพี่น้อง
ว้าด
เบิ่งพี่น้อง
อืม
เห็ดไข่เขียวครับ
งามเลย
งามๆ ไข่เขียวครับ พี่น้อง ระโงกเหลืองครับ
ดอกบานๆแต่อุดมสมบูรณ์ได้ค่ะคนใหญ่ดีเนาะ
ขาอวบดีเนาะ
แม่นจ้ะโอ้ย บ่ได้อันนี้เลย
ขาเอ้าว่าเป็นยัง
ขาเป็นขาด
เอาอยู่บ่
เอาว่าเสียดายนะ โอ้ยเอาบ่ได้เลย
เอาทิ้ง มาละโงกครับ ปาดพี่น้อง ถึง
มีแต่สาบกัด
อืม
อืม ไข่เขียว อืม
พี่น้องครับ
น้อง
โอ้ยเอาได้บ่ล่ะ
เบิ่ง ได้อยู่ ได้อยู่จ้าอุ้ยสาม
สามบ่
แมน
ไหน
เนี่ยนี่จะเปิดให้เบิ่ง นี่เด้ทางใต้อีกดอกหนึ่ง
อืมอืม
สามดอก
สามดอก
อืม อืม อยู่เป็นจุ่มเลย อืม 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 นี่จ้า นี่จ้า เอิดเบิ่งไข่ อืม งามๆเลย ไข่หนึ่ง อืม จ้ะ
เห็ดไข่ครับ นี่ครับ ไข่ขาวเนาะ
แม่นจ้า
ละโงกเหลืองบ่ พิสูจน์ พิสูจน์สี
เหลืองจ้ะ
เหลืองครับ มา ตัวนี้ อืม
จ้ะ
พี่น้องครับ ไข่เขียวครับ
อืม อย่างจู
ไปพี่ครับ ตัวนี้ สวยๆเลยไป ไปดูไปดู อืม อย่างงามเลย
อืม จ้ะ
พี่น้องไข่ขาวครับ
อืม อ้า อืม
ไข่ขาวดอกง่ายๆครับ
ได้ขาเพิ่น บาดขา
งามเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกงามๆพี่น้องครับ
งามเลย
พี่น้อง
จุ่มกันเนาะ นี่จ้ะ เห็ดไข่ขาว เห็นปะจ้ะ
เห็นครับ บ่เห็นหย่อนใหม่ๆเนี่ย
นี่จ้ะ
นะครับ ไป อืม งาม
ไข่ขาว
มันบาน เออดอกนี่แต่ว่า
ได้อยู่จ้ะ
เออ งามๆพี่น้องครับ
สวยงาม
ดอกง่ายๆจัมโบ้ พี่น้องดอกเหลืองครับ
จุ่มงามเลย
อู้สะท้อนเสียงครับ
โอเคป่ะจ๊ะ
โอเคครับ บาน
ๆ มันจะบ้านๆแหละ
เนียน นี่ครับ
อุ้ยหักเลย
กรอบมันผุแล้ว
อืมจ้ะ
มันเป็นยัง
ใช้ได้อยู่
นี่ครับสองดอกครับ
สองดอก หมานอยู่จ้ะพี่น้องเลยเต็มตาเลย
เนียนครับเด็กแล้วพี่น้อง
เห็ดไข่เห็ดละโงกเนาะส่วนมากสิเห็ดละโงกบ้านจ้ะพี่น้องจ้า
เห็ดไข่เห็ดละโงก มีอยู่สองอย่าง เห็ดละโงกกับเห็ดไข่
เห็ดละโงก
เอาละพี่ละน้องครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้หนูแดงขอจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้กันเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะไปรับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเหม่งด้วยค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้องค่ะพิกัดจากที่เก่าที่เดิมค่ะน้องบัวตากแดดเนาะค่ะพี่น้องค่ะสองปลาเนี่ยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ผลงาน
ผลงานเช่นนี้ค่ะ
เห็ดไข่
หมาน
ไข่เขียวไข่ขาวครับเห็ดละโงก ไปครับกลับบ้านพี่น้อง